ไม่มีใครรู้หรอกว่าเวลาที่ผ่านมา กับเวลาที่เหลืออยู่ เวลาไหนมันจะมากกว่ากัน ชอบใครรักใคร ก็ให้รีบบอก มีปัญหากับใครก็ให้รีบเคลียร์ อย่าใช้ชีวิตแค่วิ่งตามหาเงิน เงินสำคัญ แต่มันไม่ใช่ทุกอย่างของชีวิต เวลาของเราเนี่ยมีค่าที่สุดแล้ว เวลาที่เราจะเอาไปดูแลตัวเองให้มีความสุข ดูแลสุขภาพ เวลาที่เราจะเอาไปใช้กับคนที่เรารัก ความรักความสัมพันธ์ ความผูกพัน และสุขภาพ เงินซื้อไม่ได้ อย่าให้เวลามันสูญเปล่าและล่วงเลยไป จนมานั่งเสียดายว่ารู้งี้กลับมาดูแลตัวเอง รู้งี้กลับไปหาคนที่เรารักดีกว่า เพราะฉะนั้นมีสติกับการใช้ชีวิตให้เยอะๆ